พาหลานสาวมากินข้าวแล้วเขาวันนี้
อันนี้ไม่ได้แต่งหน้า
ใช่ วันนี้ไม่ได้แต่งหน้าวันนี้ป้าปูมี ปลาส้มฟักค่ะ ปลาส้มฟัก หรือว่าแหนมปลานั่นแหละค่ะ คือปลาส้มฟักวันนี้อยากกินมากเลย ป้าปูสั่งมาจากแอปสีส้ม 1 กิโลแล้วป้าปูก็เอามานึ่งค่ะนึ่งหน่อยถึงค่ะกินกับข้าวเหนียวค่ะ
แล้วก็มีลีปีเขียว
ใช่ลีปรีเขียวแล้วก็
มีปลาหมึกทอด
ค่ะ
มีกระเทียมหัว
หัวหอมค่ะ
หอมไม่ใช่กระเทียม มีผักกาดขาว
ใช่ อันนี้ ผักกาดหอมลูกนะเออค่ะ มาค่ะกินกันเราเหนียวอ่ะย่าปั้นข้าวเหนียวให้
กาดหอม ย่ามามาไม่มีใจ
ค่ะเอาเลยลูกเอากินเลยค่ะ อ่ะ ย่าก็เป็นหวัดไม่หายสักที
เอาแหนมมาเลยกินกับข้าวเหนียวสดๆเลย
ค่ะ ใช่ อยากกินค่ะ
ลวกจนแบบมัน
ใช่คือไอ้ปลาส้มเนียนปลาส้มฝักเนียนใครจะกินดิบก็ได้หรือว่าจะทอดก็ได้หรือว่าจะนึ่งก็ได้แต่ป้าปูถนัดนึ่งค่ะป้าปูไม่ถนัดดิบไม่ถนัดทอดด้วยก็เลยนึ่งอ่ะกินกันค่ะ อ้ามอร่อยจังเลย กินกับข้าวเหนียวค่ะ
อร่อย
อร่อยใช่ไหม กินกะหรี่ปีเขียวร้อย เรียกว่าป้าปูไม่ได้ทำคลิปค่ะ เรียกว่าป้าปูพา ลูกสาวไปบวชชี
แก้บน
แก้บน7 วัน7 วัน
อุ๊ย ข้าวเหนียว อันนี้คือหอมเลย
เรียกว่าเลยไม่ได้ทำคลิป ไม่เห็นหน้าหลานสาวเลย เรียกว่าป้าปูไม่ได้ขับรถไปเองค่ะ
นั่งรถตู้
นั่งรถตู้ไป ย่าขี้เกียจขับรถ
วัดถ้ำสุมาโน
ใช่
พี่มุก แมวที่บ้านนี้
กินร้อยมากเลยค่ะ
ตัวจับจ้าบเลย นี่ยิ่งเราใส่แหนมลงไปในนี้ใส่ข้าวเหนียวลงไปอร่อย
อันนี้ปลาหมึกแห้งลูกบ่าวซื้อมาให้ อร่อยมาก ข้าวติดปาก ใครอยากกินลองสั่งมากินเลยค่ะ ในแอปส้ม อร่อยมาก ค่ะ ปลาส้มฟัก
สีสดมาก
กินกับข้าวเหนียวอร่อย
นี่เหมือนแคบหมูเลยอ่ะ มาเดี๋ยวเรามาลองกินกับข้าวเหนียวกันปลาหมึก
ค่ะ
ทอด แข็งมากลูกเนี้ย ลูกนี้คือมันแข็งมากที่ท้ายมัน แข็ง ย่าทาลิปแล้วกินติด
ติดใช่ไหมลูก
ติดอันนี้เลยติด อะไรนะ ปลาส้มฟัก
กินร้อนอ่ะ เนื้อจะแน่นมากค่ะ ไม่พรุยด้วย ร้อย
แน่นๆ เด้งๆ อร่อยมาก
นึ่งประมาณ 20 นาที
มันอร่อยแบบอร่อยจริง
เค็มนิดๆ เปรี้ยวนำ ถ้าใครชอบกินแหนมแบบเปรี้ยวๆ อร่อยเลยค่ะ
ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ไลฟ์สดเลย ไม่ว่าง
ย่างานเยอะมากแต่ละวัน ใช่ไหม ใช่ไหมคะ
งานบ้านให้ที่หนึ่ง
ใช่
เนาะ สบายใจจริงๆ เลยแมวบ้านเรา
นอนตากแอร์บายใจนะ
ข้าวเหนียวเลย
ร่วงไม่เอาแล้วนะลูก
เหนียวชิ้นใหญ่ๆ ไปเลยจะได้ไม่ต้องเติม
เอาเลยค่ะ
<coughs> มันแซ่บมากเลยนะ
หลานสาวชอบกินข้าวเหนียวค่ะ ก็เลยแบบนึ่งข้าวเหนียวกันบ่อยมาก <laughs> ข้าวเหนียวไก่ ข้าวเหนียวหมูทอด ข้าวเหนียวหมูย่าง หลานสาวจะชอบมาก
สาวอยู่
ย่าก็เลยต้องซื้อข้าวเหนียวมาไว้ที่บ้านเลยใช่ไหม นึ่งให้กินเองเลย
ย่าเอาข้าวเหนียวจากวันนี้ก็ได้นะ
ข้าวเหนียวนี่อร่อยนะลูกนะ ไม่แฉะนะ
ไม่ติดมือด้วยไม่หนุบหนับเกิน
อืม ร้อน ไม่ผิดหวังเลยที่ย่าสั่งมากินเนาะอร่อยมาก
อร่อยมากปลาส้มฟัก
อร่อยมาก
แล้วคือในห้องเรามีแมวสองตัว คือพี่บุ๊กกับป้าทิก
อืม
ป้าทิกนอนอยู่ใต้ นอนท่ากบอยู่ป้าทิก
อืม
มันก็นอนสบายใจเฉียบเลยพี่มุก แมวที่แบบว่า อืม แซ่บมากเลย
แซ่บมาก หลานสาวบอกแซ่บมาก
เคยหอมหมดสต็อกแล้วกับ
อืม
หอมแดงดอง
ใช่ หลานสาวบอกว่าช่วงนี้เคยหอมหมดสต็อกนะคะ อืม
เพราะว่าหลังสงกรานต์เราจะส่งให้ เพราะว่าของมันหมดสต็อกแล้ว
ใช่
หอมแดงด้วย
หลานสาวจะค่ายเคยให้ค่ะ
หอมแดงดองด้วย
ใช่
หมดสต็อกหมดแล้วตอนนี้คือหลังสงกรานต์ก็ต้องส่งหลังสงกรานต์ทีเดียวเลยใครจะสั่งก็สั่งได้เลย
ใช่ อืม
มีช่องทางไลน์เฟซเพจ
นะหลานสาวช่วยค่ายของหยา <laughs> เก่งนะหลานสาวฉัน ช่องทางการสั่ง <laughs> แม่ค้าตัวน้อยอ่ะ หอม เอาแหนมไหมลูก นะ
น่ามีอยู่
โอเคค่ะ
กินน้ำก่อนนี้